อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
งานเกษียณอายุราชการ ประจำปี 2567 โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูเรียมใจ สุธรรมฤทธิ์ ประวัติส่วนตัว คุณครูเรียมใจสุธรรมฤทธิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ กลุ่มโรงเรียนทุ่งฝน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2507 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 157 หมู่ 10 ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี คุณครูเรียมใจสุธรรมฤทธิ์ สมรสกับผู้อำนวยการวีรศักดิ์สุธรรมฤทธิ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชัยนาคำวิทยา มีบุตรธิดาร่วมกัน2คน ได้แก่ นางสาววรรณวิภา สุธรรมฤทธิ์ สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว 2. สิบตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ สุธรรมฤทธิ์ ปัจจุบันรับราชการตำรวจ ณ สถานีตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2529 ณ โรงเรียนบ้านหนองตอ ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ความภูมิใจและความประทับใจในการรับราชการที่ผ่านมา ครูเรียมใจสุธรรมฤทธิ์เป็นครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมสวดมนต์แปลระดับภาค เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมประกวดมารยาทไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 เป็นครูดีสีทุ่งฝน เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 ปี 2567 รวมอายุราชการ 37 ปี
ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี